หาบ้าง ถ้ารู้จักการหาเรามาดูกันคำที่หนึ่งน่าจะเป็นคำว่าอะไรคะ คำว่าอะไรคะ คำว่า เกวียนคุณครูจะขีดให้นะคำว่าเกวียน คำนี้คือคำควบกล้ำที่มีตัวอะไรเป็นตัว ควบวอแหวนต่อไปคำว่าอะไรอีกคะ คำว่ากวาง หาก่อนหาคำควบกล้ำก่อนนะคะแถวที่สองก็คือคำว่าอะไรคะเวียน คำที่สองคำว่า กวาง ต่อไป คำว่าอะไรคะ กว้าง กวาง บรรทัดที่สี่ค่ะ อ้าวคำว่าเกวียนอีกแล้ว คำว่า ด้วยใช่ไหมคะ อ้าวใครคิดว่าด้วยเป็นคำควบกล้ำ ทำไมถึงคิดว่าด้วยเป็นคำควบกล้ำคะเพราะมันมีตัววอแหวนใช่ไหม ใช่ไหมคะลูก เรามาดูคำว่าด้วยกันดอเด็ก วอแหวนยอยักษ์ คำว่าด้วย เราลองมาสังเกตที่ทำไมคำนี้ที่เพื่อนคิดว่าเป็นคำควบกล้ำ เพราะมันมีตัว วอแหวนแต่ยังจำได้ไหมคะที่คุณครูบอกว่าถ้ามีตัวควบวอแหวนเป็นตัวควบมันจะควบแค่กี่พยัญชนะตัวหน้าคือตัวอะไรบ้าง กอไก่ ขอไข่ คอควายเพราะฉะนั้นมันเข้าหลักไหมคะ ไม่มันก็ควรไม่น่าจะเป็นแล้วแล้วดังนั้นวอแหวนตัวนี้คืออะไร อะไรคะ วอแหวนก็คือ สระอัวดออัวยอด้วยไม่โทด้วยเห็นไหมคะมันไม่ใช่ตัวควบนะคะเพราะฉะนั้นจำหลักไว้ว่าถ้ามีตัววอแหวนนะคะ ตัวหน้าต้องเป็นกอไก่หรือขอไข่หรือคอควายนะคะเราถึงจะมาดูอีกว่ามันใช่หรือไม่ใช่แต่ถ้าตัวหน้าเป็นตัวดอเด็กหรือตัวอื่นและมีตัววอแหวนตามอย่างนี้ใช่หรือไม่ ไม่ใช่นั่นเองมาดูกันนิดอีกหนึ่งต่อ ลากเกวียนด้วยอะไรคะ อ้าวควายคำว่าอะไรเอ่ยควายนี่ใช่ต่อไปอะไรคะ ตัวนี้ใช่ไหม ใช่ไหมคะ ใช่ ใช่ไหม ทำไมถึงไม่ใช่ ใช่ไหมคะมันเข้าหลักไหม เข้าหลักไหมคะ เข้าหลัก ขอวอโอ เนาะ เพราะฉะนั้นใช่หรือไม่ใช่ ขวนขวายนะคะใช่ ตอบต่อไปตัวอะไรคะ กวางอ้าวในหน้านี้เด็กๆเห็นคำควบกล้ำไปแล้วกี่คำ คำซ้ำไม่เอา ดูที่กี่คำกี่คำ อะไรคะ มีคำว่าอะไรบ้าง 1เกวียน2กวาง3 4 5ขนขวายอ้าวได้แล้ว5คำต่อไปดูหน้าต่อไป แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูอีกครั้งหนึ่งหรือจะดูไปเลยว่าตัวไหนเป็น คำคล้องจองกันมาดูทางนั้นดูเลย นะคะนั่งเกวียนชมกวาง วรรคที่หนึ่ง วรรคที่หนึ่งเห็นไหมคะ กวางนักเรียนคิดว่ามันจะคล้องจองกับวรรคที่สองตัวไหนคะกวางกับอะไร กวางกับ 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 กวางกับกว้างนั่นเองเห็นไหมคะกวางกับเกวียนได้ไหม กวางสระอา เกวียนสระเอียเพราะฉะนั้นมันไม่คล้องกัน นะคะ เราต้องดูตัวสะกดดูสระนั่นเองอ่ะต่อไป อะไรคะ มาดูวรรคต่อไป ดูนี่ อันนี้ ได้ไหมคะ ได้ไหม สระตัวเดียวกัน หายกับ ควายอ้าวต่อไป อะไรอีกควายกับอะไรได้อีก
ควายกับกวาง
ควายกับควายเห็นไหมคะ อันนี้คือคำที่มันคล้องจองกันอ้าวต่อไปเราไปหา คำควบกล้ำต่อ อ้าวต่อไปนะคะ อ้าวเจ้าควายลนลานอ้าวควายลนลานเอาล่ะคราวนี้ให้เด็กๆหาเองหยิบสมุดขึ้นมาค่ะ เมื่อกี้ครูให้ดูตัวอย่างแล้วหาคำควบกล้ำจากบทร้อยกรองที่คุณครูให้มานะคะ เขียนว่าหาคำควบกล้ำจากบทร้อยกรอง เขียนกลางหน้ากระดาษนะคะลูก เรามาดูจากหน้านี้เมื่อสักครู่นี้ครูให้ดูเป็นตัวอย่างแล้ว พร้อมหรือยัง คำที่หนึ่งมันควรจะเป็นคำว่าอะไรคะ อ้าวเขียนเอง เขียนกลางหน้ากระดาษก่อนว่าหาคำควบกล้ำจากบทร้อยกรอง ได้ไหมคะ ยังไม่ได้ เอาเสร็จหรือยัง ใส่เฉพาะลงไปนิดนึงนะคะเจาะไปว่าตัววอแหวนเป็นตัว อะไรคะ วอแหวนเป็นตัวควบ อ้าว ดูจากหน้าสไลด์หน้านี้เลยค่ะ แล้วหาสิ ตัวที่มีวอแหวนเป็นตัวควบ ตัวแรกคำแรกก็คือคำว่าอะไรคะ คำแรกคือคำว่าควายครูใส่ให้อีกตัวหนึ่งจะได้หาง่ายขึ้น บรรทัดที่สองหาเอง ครูขอเฉพาะตัววอแหวนเป็นตัวควบก่อนนะคะ ในบทร้อยกรองบทนี้มีคำควบกล้ำที่เป็นตัวอื่นเป็นตัวควบก็มีแต่ครูขอตัววอแหวนก่อนนะคะเด็กๆจะได้แยกแยะได้ ต่อไปค่ะ บรรทัดที่สองเห็นได้ยัง บรรทัดที่สองเป็นคำว่าอะไรได้บ้าง อะไรคะ คำว่า ขวาน แล้วคำว่าอะไรได้อีก คำว่า ขว้างอ้าวได้มาอีกหนึ่งคำรวมเป็นเท่าไหร่แล้ว3อ้าวต่อไปบรรทัดที่3มีไหมคะ ตัววอแหวนเป็นตัวควบไม่มีแต่เป็นคำควบกล้ำตัวอื่นนะคะอ้าวต่อไปบรรทัดที่4มีไหมคะ มีหรือไม่มี มีไหมคะ มีคำว่า ไข่อ้าวคำว่าไข่เห็นไหมคะขอวอไอไข่ไม่เอกไข่ อ้าวได้แล้ว4คำ ต่อไป เสร็จหรือยัง ไหนใครยังไม่เสร็จบ้าง คิดเองด้วยคุณครูบอกแล้วว่าการเป็นผู้ฟัง ฟังแล้วก็ต้องคิดตามนะคะ ต่อไปเหลือ3นาทีสุดท้าย3นาทีสุดท้ายครูจะให้เด็กๆหาเอง จักหิวตังหงิดมักขวิดเรียงรายมือขวาดึงควายมือซ้ายคว้ากินอ้าวลงมือเลย คิดเองค่ะ ครูบอกแล้วว่าถ้าเข้าหลักเกณฑ์ตัววอแหวนเป็นตัวควบจะต้องมีพยัญชนะตัวหน้าเป็นตัวอะไรได้บ้าง กอไก่ ขอไข่แล้วก็ตัว คอควายนะคะเท่านั้นเอง แล้วตามด้วยสระหรืออาจจะมีตัวสะกดเพิ่มมาด้วย เสร็จได้ยังคะ อ้าวเหลืออีกนิดนึงเหลืออีกนิดนึง อ้าว สไลด์หน้าต่อไป เจ้าควายท้องแขวนเหนื่อยแสนแรงสิ้นหยุดขวางกลางดินลงกินด้วยกัน ใช่ไหมคะ เมื่อกี้หนูบอกว่าคุณครูอ่านว่าจงกินด้วยกันอ้าวขอโทษขอโทษคุณครูอาจจะอ่านเลยลืมไปนะคะลงกินด้วยกัน เอาหาต่อ ทันไหมคะเนี่ย ก็คงได้แค่สไลด์หน้านี้นะคะเพราะว่าเวลาของเราเป็นยังไง หมดซะแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อหมดเวลาแล้วครูก็คงอยากจะกล่าวกับเด็กๆว่าอย่าลืมว่าคำควบกล้ำนะคะเป็นภาษาไทยที่ค่อนข้างจะอ่านยากนิดนึงนะคะแต่ถ้าเราพยายามครูเชื่อว่าอ่านได้และตัวที่ควบกับตัว นำมาควบตัววอแหวนก็คือตัวกอไก่ขอไข่และคอควายนะคะแล้วถ้าเห็นอย่างนี้ปั๊บแล้วมีตัววอแหวนมาควบอย่างนี้ ขอให้เราดูเซตอีกทีนึงว่ามันใช่หรือไม่ใช่